สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกครับ Mercedes-Benz นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด จัดชุดท่อ Euro Art Exhaust Full นะฮะ ตั้งแต่downpipe ซิ่งนะครับ แล้วก็เดินสแตนเลสสามศูนย์สี่ หนามิลห้างานดัก full ซี เอ็น ซี ไร้รอยคอด มีพักสูตรนะฮะ Euro Art อีกหนึ่งลูก แล้วก็พักท้าย Euro Art Exhaust ระบบวาล์วระบบปั๊มลมนะฮะ เปิดวาล์วก็เสียงแบบโหด ปิดวาล์วก็เงียบนะครับ ใครสนใจอยากได้แบบนี้มาที่อาร์ทท่อซิ่งได้เลยครับ ขอบคุณครับ